เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่คิดว่าจะได้ทำคลิปอีกก็มาเป็นคลิปสอนลง mod คลิปที่2นะครับผมก็ได้ไปพยายามไล่อ่านนะครับแล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆที่หลายๆคนเนี่ยพิมพ์กันมาดูกันนะครับว่าเดี๋ยวจะสอนลงอะไรบ้างนะฮะแต่ก่อนอื่นผมขอพูดไว้ก่อนนะครับว่าใครที่มาดูคลิปนี้ที่หลังนะครับช่วยกรุณาเช็ควันที่และวันที่ลงด้วยนะเผื่อว่ามาดูช้านะครับหลังจากคลิปนี้ลงไปประมาณเดือน 2-3 เดือนเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับก็อยากให้หลายๆคนนะครับพยายามเข้ามาเช็ค mod เพราะว่าตัวเกมตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดเป็นเวอร์ชัน 0.2 นะเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับเกมได้อัปเดตล่าสุดแล้วก็ทำให้ mod หลายๆตัวเนี่ยพังเสียนะครับณตอนนี้นะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามเข้ามาเช็คใน Nexus Bot บ่อยๆนะครับว่ามี mod อะไรอัปเดตไปแล้วบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับก็พยายามเข้ามาดูเสียสละสัก 1-2-3 นาทีนะครับคลิกเข้ามาดูนะว่ามี mod อะไรอัปเดตบ้างเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลาว่างที่จะมาอัปเดตให้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมได้ทำการอัปเดตไว้ให้แล้วนะครับผมได้ทำการเขียนเจ้า Google Sheet ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยจะเขียนว่าคำเตือนนะครับใครที่เล่นล่าสุดนะครับจะมี mod สีแดงที่ใช้ได้ไม่ได้นี่สีเขียวคือใช้ได้นะครับที่ผมจะทำ list เอาไว้นะครับเห็นไหมในนี้แล้วก็จะมีรายชื่อ mod ที่ใช้ได้ไม่ได้นะขนาดนี้นะครับย้ำว่าณขนาดนี้นะวันนี้ที่ลงคลิปนะครับ ประมาณนี้นะฮะนี่ที่ใช้ได้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนที่ใช้ไม่ได้จะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็จะมีอีกหลายอันนะครับที่ผมไม่ได้ใช้หรือว่าผมไม่ได้มีข้อมูลมากเพียงพอนะครับก็ให้ทุกคนใช้อย่างระมัดระวังแล้วกันเพราะว่าการใช้ mod ทุกครั้งทุกเกมมีความเสี่ยงต่อ save เกมของคุณนะครับอย่าลืม save ไฟล์เกมของคุณไว้นะครับเวลาเล่นนะอันนี้คือใครที่เคยลง mod ไปเนี่ยก็หลายคนก็ประสบปัญหานะครับว่ามีของหายบางส่วนมี shelf หายมีแคชเชียร์คิดตังหายบ้างนะครับก็เป็นกันหลายคนนะครับหลังจากเกมอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็นเวอร์ชัน 0.2 นั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นก็พยายามเข้ามาเช็คบ่อยๆนะครับใน Nexus Mod นะวิธีเข้ามาเช็คครับก็กดเข้ามาเลยครับ Super มาพิมพ์ใน Google เนาะ Supermarket Simulator Mod นะครับจะเป็นชื่อ nexusmod.com นะครับเข้ามาแบบนี้ณวันนี้นะครับที่ผมอัดคลิปก็คือนี่เห็นไหมจะมี mod อัปเดตเต็มเลยเห็นไหมฮะเพิ่งมาประมาณเนี่ยครับ2 6 mod เนี่ยมาประมาณ6 mod ประมาณนี้ถ้าอยากเช็คนะครับกดไปที่อัปเดตก็ได้ตรงนี้นะครับนี่กดไปที่รวมอัปเดตตรงนี้จะเป็น mod ที่อัปเดตล่าสุดพยายามเช็ค last update นะครับนี่เห็นไหมสำหรับ mod ที่เราเคยโหลดไปแล้วแล้วมันขึ้นคำว่านี่เห็นไหม update available นะครับก็คือเราต้องโหลด mod และอัปเดตใหม่นะครับเพราะว่าอะไรฮะ last update คือวันที่ 1 กรกฎาคมใช่ไหมวันนี้นะวันที่อัดคลิปผมอัดวันที่2นะครับล่าสุดเขาอัปเดตไปเพื่อเมื่อวานนี้นั่นเองใครที่เคยโหลดไปแล้วแล้วมันขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับอัปเดตให้ดาวน์โหลด mod ด้วยนะครับให้อัปเดต mod นั่นเองนี่เห็นไหมอันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับมันจะมีหลาย mod นะครับพยายามดูนี่ครับพยายามดู last update ว่าเขาอัปเดตเมื่อไหร่นะครับแล้วหรือว่าสัญลักษณ์ที่เรา mod ตัวไหนที่เราเคยโหลดไปแล้วขึ้นสัญลักษณ์อัปเดตแบบนี้ให้อัปเดตด้วยนะครับมีหลายคนนะครับ บอกเข้ามาว่าอยากให้สอนลง mod นู่นนี่นั่นซึ่งคลิปนั้นนะผมได้สอนลงไปแล้วคร่าวๆถูกต้องไหมมีอะไรบ้างที่ผมสอนลงก็คือมีสแกนเนาะก็ไปดูคลิปนั้นได้นะครับแล้วก็มี texture mod นะครับตอนนี้ texture mod เนี่ยของผมเนี่ยที่ทำสินค้าไทยนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะตอนนี้เพราะว่าตัวเกมอัปเดตรายละเอียดของ texture สินค้าใหม่ทั้งหมดหลังบ้านนะครับผมต้องทำใหม่ทั้งหมดอันนี้ อาจจะต้องรอกันนิดนึงนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควร ผมเห็นหลายๆ คนงงครับว่า EasyScan คืออะไรนะครับ เนี่ยมี 0.3 มีตั้งค่านู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับที่คนงง ผมจะสอนโหลด mod ตัวนี้แล้วกัน BetterCashier นะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็อันนี้หลายๆ คนงงนะฮะ ลงไปแล้ว เอ้ย มันใช้ยังไงอะไรเงี้ย EZDelivery นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงด้วยแล้วกัน ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปิดหน้า mod ที่ผมจะดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยนะ เปิดแท็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามี mod อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เรามี mod เจ้าตัวนี้นะครับ นี่ FastForward ที่หลายคนถามมาเยอะมาก เอ้ย มันคือตัวไหนที่มันมี speed คูณ1คูณ2คูณ4อะไรเงี้ย เจ้าตัวนี้นะครับ คือตัวนี้เลยนะครับที่ผมเปิดมาลิงก์ทั้งหมดจะอยู่ใต้คลิปด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะอัปเดตใน Google Sheet ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็มี BetterCashier นะครับ แล้วก็มี EasyScan นะครับ มี EZDelivery นะครับ Auto Racking ด้วยand แล้วก็มี eCommerce คือ Supermarket Online นะครับ แล้วก็ตัวใหม่ที่ผมอยากจะลงก็คือตัวนี้นะครับ Clear Cart ก็คือสำหรับคนที่สั่งของเยอะๆเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะมี mod มันเอาไป combo กับ mod ตัวหนึ่งได้นะครับ ที่เรากดrestock ของแบบอทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเผลอไปกดอะไรเงี้ยเราก็สามารถเคลียร์ล้างได้นั่นเอง อันนี้ผมอยากจะลองลงดู อย่างแรกเลยนะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูก่อนว่า mod ตัวนี้เขาให้ลงไว้ที่ไหนนะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ว่าเอ๊ะให้ลงไว้ที่นังที่ไหนอะไรเงี้ยนี่นะครับ แล้วก็มี config นะครับตั้งค่ายังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็แน่นอนครับ พื้นฐาน basic ทุกคนจะต้องรู้นะครับ กดที่ไฟล์กด manual download กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กด slow download อย่าไปกด fast นะ อันนี้คือพรีเมียมนะ เสีย 4.99 นะ เออ หลายคนแบบงงนะฮะ ไหนว่าโหลดฟรี โหลดฟรีนะครับ โหลดฟรีต้องกด slow download นะ อันนี้นะครับ แล้วก็รอ 5 วินาทีไป ทุกอันเหมือนกันหมดนะครับ กดไฟล์ กด manual download กดดาวน์โหลด แล้วก็กด slow download เหมือนกันหมดทุกประการนะครับ ก็อ่ะโอเค เดี๋ยวไปโหลดกันให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนโหลดเสร็จเลยแล้วกันฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ทำการโหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยลง mod เลยนะย้ำว่าไม่เคยดูคลิปแรกที่ผมเคยสอนอ่ะก็คือคุณจะต้องไปดาวน์โหลดตัว loader mod ก่อนนะครับสำหรับใครที่ลงแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไม่ได้เลยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้ผมสอนสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ด้วย ก็นี่นะครับลิงก์นี้ก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับนี่คือตัว loader mod ถ้าไม่มีตัวนี้ mod จะไม่ run แล้วก็จะลง mod ไม่ได้นะครับอันนี้สำคัญต้องมีนะครับก็กดไปที่ไฟล์แล้วก็กด from Windows เนี่ย Linux อะไรเนี่ยคือตัวนี้เลยนะครับก็กด manual download นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดไปนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไฟล์เจ้าตัวนี้มานะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยไฟล์ข้างในจะเป็นอย่างนี้ แล้วไฟล์ที่ mod ที่เหลือที่ผมโหลดมาก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสร็จครบหมดทุกอันนะครับจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปที่คลังเกมของเรา Steam เนาะแล้วก็หาชื่อเกม Supermarket Simulator นะครับคลิกขวานะครับแล้วก็เปิดไฟล์ภายในเครื่องนะครับเปิดขึ้นมานี่เราก็จะได้โฟลเดอร์เกมของมันขึ้นมาแล้วนะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเอ๊ะบางคนไม่เคยลงแล้วทำไมไฟล์กับผมของคุณไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าคุณยังไม่เคยลง mod loader นั่นเอง <laughs> โอเค วิธีลง mod loader นะครับนี่เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ Toby Toy เนี่ยแหละตัวนี้นะครับนี่มันจะมีโฟลเดอร์ตรงนี้ให้เราลงครับ คุมแล้วก็ลากลงมาลงได้เลยนะครับ อันนี้ผมลงแล้ว ผมก็เลยกดข้ามนะครับ มันจะให้ลงไฟล์ทับไหมอันนี้ผมขออนุญาตไม่ลงทับแล้วกันกลัวมันจะบั๊กนะครับ อันนี้ผมจะกดข้ามไปเลยสำหรับใครที่ไม่เคยลง mod เลยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะเพิ่มไฟล์ 7 ตัวเข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้คือถือว่าเราโหลด mod loader เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่โหลดขอโทษทีนะครับ โอเคมาสำหรับตัวแรกเลยนะครับ ยอดฮิตเลยสำหรับคนหลายคนถามมาเอ้ยลงยังไงลงยังไงลงแบบไหนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ FastForward มาดูกันนะครับสำหรับ FastForward เนี่ยเขาบอกวิธีลงไหมบอกนั่นเองนะครับเขาจะบอกโฟลเดอร์ปลายทางเห็นไหมฮะลงที่ไหน BepInEx นะครับกดตามเข้าไปมี plugin กับ config นะครับ plugin config เขาให้มาเลยนะครับ อันนี้เราสามารถตั้งค่าได้เลย แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะตั้งค่าไม่ตั้งค่านะครับสำหรับใครที่อยากจะลงทีละอันไม่กลัวไม่ชัวร์อย่างเงี้ยแล้วก็ลงทีละอันก็ได้แล้วก็ลากเข้าไปแบบนี้ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะข้ามเลยนี่นะมันก็จะลงเป็นตัวนี้มาให้นะครับสำหรับ config ใครกลัวไม่ชัวร์กลัวลงไม่ติดนี่ลงทีละอันเลยก็ได้ครับ เพราะว่าบางทีผมสอนแบบรวบรัดไงแบบลากลงลากลงบางคนลากแล้วลงไม่ติดอาจจะลงทีละอันก็ได้ลงแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคเข้ามาแล้วนะครับ ไฟล์มันจะมีให้ อันนี้คือลงเสร็จแล้วนะครับ ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่จะแก้ config นะครับสำหรับเจ้า mod FastForward ตัวนี้นะครับสามารถแก้ได้นะครับที่เราลงไปเมื่อสักครู่นี้นี่เห็นไหม fast forward cfg นะครับเจ้าตัวนี้นะครับขึ้นต้นด้วย tf นะฮะกด edit to in notepad นะครับนี่ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ มันก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ default คือ F2 F2 คืออะไร F2 คือลดความเร็วลง F4 คือเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ F3 คือ reset เราสามารถแก้ไขได้ตรงที่ด้านล่างนี้นะครับนี่เห็นไหมเราสามารถจะเปลี่ยนเป็นปุ่ม numpad ปุ่มองปุ่มอื่นอะไรก็ได้หมดที่ตรงนี้นะครับพอเปลี่ยนแล้วเราก็กด save Ctrl S หรือว่ากดไฟล์แล้วก็กด save ได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะเปลี่ยนปุ่มนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแรกที่เราจะลงเสร็จเรียบที่เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัวผมลงไอ้นี่เลยแล้วกันตัว BetterCashier นะครับที่บางคนถามมาเหมือนกันว่าลงที่ไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็ทำไมลงไปแล้วแล้วมันติดไม่เร็วนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าวิธีการลงอย่างไรนะครับ ก็คือลง BetterCashier เนี่ยลงไปที่ Plugin BetterCashier เนี่ยจะลงไปที่ BepInEx นะครับ แล้วก็ไปที่ Plugin เนาะนะครับหลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วแหละนี่ตัวนี้นะครับ ผมก็จะลงไปเลยลากลงไปเลยนะ อันนี้ผมลงไว้อยู่แล้วนะครับ โอเคข้ามไปเลยนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต้องรันเกม 1 ครั้งนะครับ มันจะไม่มีไฟล์ config เหมือนตัวเมื่อกี้นะ อันนั้นเขาแนบไฟล์ config มาให้ แต่ตัวนี้ต้องรันเกม 1 ครั้งก่อนนะครับ ถึงจะมีไฟล์ config นะ ย้ำว่าต้องรันก่อนนะครับ ไฟล์ config ชื่ออะไรนี่ชื่อเหมือนมันเลยนะครับ ก็คือ better cashier cfg นะครับ ตัวนี้คลิกขวาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ edit in notepad นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้นี่นะครับ วิธีการตั้งค่าอันนี้ของผมตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าเดิมของมันเนี่ยก็คือ default เกมเลยนะครับ 0.5 กับ 0.8 นะครับ ประมาณนี้ผมตั้งค่าเป็น 0.1 เห็นไหมฮะ มันก็จะติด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 แบบโอ้โหเร็วมากนะครับสำหรับแคชเชียร์ของเรานะโอ้โหโคตรเร็วนะฮะ ก็ตั้งเสร็จแล้วอย่าลืมกด ไฟล์แล้วก็กด save หรือ Ctrl S save นั่นเองนะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Better Cashier นะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราค่อยไปดูในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปคือตัว EasyScan นะครับ หลายคนถามว่า EasyScan มันคืออะไร ในเมื่อเรามี Better Cashier ติดๆเร็วแล้ว EasyScan นะครับ มันจะทำให้ตอนที่เราเล่นแรกๆอ่ะ สมมุติเราช่วยแคชเชียร์คิดตังค์เนาะ เราเล่นแรกๆนะครับ เราสามารถที่จะคลิกซ้ายค้างเพื่อติดของได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาเมาส์ไปชี้ที่สิ่งของแล้วก็กดทีละติดติดติดอะไรอย่างเงี้ย คือเรากดคลิกค้างปุ๊บมันจะติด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 ให้เราเลย นั่นเองประมาณนั้นนะครับสำหรับ EasyScan นะ ตัว EasyScan นะครับเขาจะบอกไฟล์ปลายทางไว้ให้อยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหม ex นะครับ plugin ex plugin นะครับ แล้วก็ลากลงไปเลยนะครับ นี่โอเคนี่ผมกดข้ามนะครับ แล้วก็จะลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะรอรันเกมพร้อมกันกับ Better Cashier ก็ได้นะครับ เพราะว่า config มันจะโผล่มาพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้คือต้องรันเกมเหมือนกัน รันเกมเข้ามาปุ๊บพอรันเกมเสร็จแล้วไฟล์มันอยู่ที่ไหนเหมือนกันเลยนะครับ ไฟล์ config ของมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ EasyScan นี่ตัวนี้เลยก็เหมือนกันครับ กด edit in notepad เหมือนเดิมนะครับ เข้ามา default ที่เขาตั้งมาให้เนี่ยคือ 0.3 นะครับ เป็นเวอร์ชั่นของเกมเลยคือ default เดิมๆนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น 0.1 นะครับ เวลาเราคลิกค้างมันจะติดติดติดเร็วเหมือนกันนะครับสำหรับอันนี้ติดติดเร็วสำหรับของเราเองนะที่เราคิดเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับพนักงานนะอันนี้คนละอันกันนะครับแล้วก็กด save นะครับหรือ Ctrl S เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็กดไปแล้วก็จะเซฟตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ตัว Better Cashier กับ EasyScan ก็เท่านี้นะครับสำหรับ config ของมันก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นตัว eCommerce หรือว่า Supermarket Online นะครับที่หลายคนถามลงอย่างไรลงที่ไหนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับให้ลงไปที่ ML Loader นะครับคลิกเข้าไปแล้วก็ไปที่ mod นะครับนี่เห็นไหมคุณจะเห็นว่าผมลงไว้อยู่แล้วนะครับเราก็ลากลงไปเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีก็ลากลงไปนี่แหละนะครับก็ถือว่าลงเสร็จแล้วนี่คือเสร็จแล้วต่อมาเจ้าตัว อันนี้เพิ่งที่ผมโหลดมาใช่ไหมอันล่าสุด อันนี้เพิ่งมีอัปเดตมาที่ให้ดูในเว็บไปนะครับ เป็นการเคลียร์ตะกร้าเนาะวิธีการลงตัวนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน คุณจะสังเกตเห็นว่าเจ้า mod ตัวเนี้ยเขาจะไม่มีโฟลเดอร์ปลายทางบอกใช่ไหมว่าให้ลงที่ไหนอะไรเงี้ยจะมาเป็นไฟล์แบบ DLL แบบทั้งดุ้นเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ตัวนี้นะครับให้อ่านหน้าเว็บให้เรียบร้อยนะเขาอาจจะแจ้งไว้ที่หน้าเว็บอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับตัวนี้ให้ลงไปที่ bpin นะครับ ex เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ plug in นะครับ แล้วก็ลากเข้ามาใส่เข้ามาเลยนะครับสำหรับคนที่จะลงตามผมนะผมลงทับไปเลยอันนี้ <laughs> โอเคนี่คือเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับคือ EZDelivery ที่หลายคนแบบถามว่าเอ้ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะคลังสินค้ายัดเข้าโกดังเลยไหมแบบสั่งมาปุ๊บให้มันเข้าได้เลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยตัวเกมมีอัปเดตให้คน restock เราสามารถยกของเข้าไปข้างในได้แล้วนะสำหรับใครที่อยากจะใช้ช่วงแรกๆอะไรเงี้ยอยากใช้สะดวกเอาสะดวกเลยอ่ะก็คือตัวนี้เลยนะครับก็กดเข้ามานะครับนี่ลงอย่างไรนะครับลงไปที่ ML Loader นะครับสำหรับเจ้า mod ตัวนี้นะโอเค กดเข้าไป ML Loader นะครับ แล้วก็กดที่ mod นั่นเองนะครับ แล้วก็กด EZDelivery นะครับ วางเข้ามาแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือลงแล้วนะ ผมเพิ่งมาเห็นตอนตัดต่อนะครับว่าผมลืมสอนวิธีนี้ไปด้วยนะครับก็คือการตั้งค่า config ของเจ้าตัว Delivery นะครับสำหรับใครที่อยากให้มันเข้าคลังเลยนะครับย้ำว่าให้มันเข้าคลังเลยนะครับโอเคให้เราย้อนกลับมานะครับมาที่หน้านี้เนาะแล้วก็ไปที่ user data นะครับเข้าไปที่ user data แล้วก็เข้ามาที่ melon นี่ครับเจ้าตัวนี้นะครับนะ melon ตัวนี้แล้วก็กด edit in notepad นะครับมันจะมีข้อมูลเห็นไหมมันจะมีข้อมูล EZDelivery อยู่นะครับเราสามารถตั้ง keybind ได้นะครับปกติเนี่ยเราจะต้องถือกล่องเนาะแล้วก็กดตัว L นะครับเพื่อให้มันเข้าคลังนะครับสำหรับใครที่อยากให้มัน auto เข้าคลังนะครับให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับจาก false เนี่ยจาก false ตรงนี้ปกติตรงนี้จะเป็น false อันนี้ผมตั้งค่าเป็น true นะครับก็คือให้มัน auto rack นะครับเวลาเราสั่งของมาถ้ามีไอคอนสินค้าชนิดไหนเนี่ยอยู่บน rack ของเราเราซื้อสินค้าชนิดนั้นเนี่ยเข้ามาปุ๊บมันจะเข้า rack อัตโนมัตินะครับให้มาตั้งตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้มันเข้าเอา rack อัตโนมัติเลยสำหรับสินค้าเก่าๆที่เรามีรูปติดไว้อยู่แล้วนะสำหรับอะไรที่อันใหม่ๆที่เราสั่งมาแล้วมันจะไม่เข้านะเราจะต้องยกอันใหม่เนี่ยไปใส่ให้มัน save ข้อมูลบน rack ก่อนนะครับให้มันมีไอคอนก่อนเนาะ มันถึงจะเข้า auto ให้ได้นะครับสำหรับใครที่อยาก auto เลยนะครับมาเซตตรงนี้นะครับแล้วก็กด Ctrl S หรือกดไฟล์และ save ไปเท่านี้นะครับก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูตัวอย่างในเกมกันเลยว่าเป็นอย่างไรครับไป โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี mod อะไรติดไม่ติดหรืออะไรยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับ mod ตัวแรกเลยนะครับก็คือเจ้า อะไรนะของเข้าคลังใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมขอลองสั่งของมาดูก่อนอันนี้ติดนะครับที่เคลียร์ใช่ไหมเคลียร์ตะกร้าของเรานะครับอันนี้คือติดแล้วติดแล้ว1โอเคเดี๋ยวลองสั่งของมาดูซิฉีกกิ้งมาก่อนเลยนี่ ดูนะครับอันนี้ดูเห็นไหมอันนี้คือติดนะครับไอEZDelivery อันนี้คือติดนะตอนนี้เขาถามว่าใน racking เนี่ยไม่มีเลยไม่มีของวางเลยสมมติว่าผมวางไปวางอย่างนี้นะวางแบบนี้เพื่อให้มันมีข้อมูลนะครับคือหลายคนคงบอกว่าเอ้าแล้วทำไมซื้อมาแล้วไม่เข้าล่ะนะครับให้เรากดตัว L ครับเห็นไหมกลับเข้าไปเห็นไหมฮะของมันจะเข้ามาเลยนี่เห็นไหมกดตัว L ครับถือของแล้วต้องกดตัว L นะครับสำหรับใครที่แบบเอ้ยนี่ฉันวางเต็มเต็มเพราะอะไรเพราะว่า มันไม่มีข้อมูลที่มันให้วางผมวางเห็นไหมแล้วผมวางไว้ข้างนอกนะอันนี้ติดนะครับถือว่าติดนะแล้วผมกดตัว L นะครับนี่เห็นไหมมันจะเด้งเข้าไปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งานนะครับส่วนเวลาสมมุติว่าผมจะสั่งมาอีกสั่งไอ้เหมือนเดิมซีเรียล2อันนะผมจะสั่งมาเหมือนเดิมเลยสั่งซีเรียลมาอีก2อันรอบนี้มันจะเข้าแล้วนะครับเพราะว่ามัน save ข้อมูลไปแล้วนี่เห็นไหมฮะกล่องมันจะไม่มาวางหน้าร้านเห็นไหมมันจะเข้ามาในนี้เลยอันนี้คือเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับตัวที่สั่งมาแล้วเข้า shelf เลยนี่ครับคืออันนี้เลยนะครับนี่ก็เสร็จไปแล้ว1อันนะครับถือว่าใช้ได้ติดนั่นเองนะครับเรามาดูกันในคอมกันอีกดีกว่านะครับว่าติดไหมนี่ Supermarket Online ติดนะครับ ใช้ได้ปกติแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดร้านไงเดี๋ยวเปิดร้านก่อนแล้วกันเปิดร้านปุ๊บเปิดมาเลยนะครับเดี๋ยวรอขายของแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาดูด้วยว่า BetterCashier เราใช้งานได้ไหมนะครับเพราะว่าตั้งค่าไว้ที่ 0.1 จะเร็ว จะเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนี่เห็นไหมพอเปิดร้านปุ๊บมาเลยครับออเดอร์ออนไลน์มาเลยแล้วก็นี่กด accept ไปนะวิธีใช้งานง่ายๆนะครับนี่เห็นไหม เขาจะมีออเดอร์มานะครับเราก็ไปหาที่ออเดอร์นะครับแล้วกดคลิกขวานะกดคลิกขวาเสร็จแล้วนี่คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับจะวางกล่องวางยังไงกดตัว R นะครับเขาจะ drop บล็อกลงมาแบบนี้โอเคอันนี้คือเสร็จแล้วพอเรา well done เสร็จแล้วปุ๊บเรามาที่กล่องตรงนี้ครับกดคลิกซ้ายนะมันจะเป็นการส่งของนั่นเองอันนี้สำหรับ Supermarket Online ก็เสร็จแล้วนะครับนี่คือติดนะสำหรับ mod ตัวนี้คือติดเรียบร้อยนะครับประมาณนั้นใครอยากเป็นเด็กเซเว่นก็ลองลงตัวนี้ดูนะครับ <laughs> ลองเป็นเด็กเซเว่นนะครับเดินช้อปปิ้ง ให้ลูกค้าเดี๋ยวมาดูครับว่าคิดเร็วแค่ไหน เห็นไหมติดเร็วไหมเร็วนะ 0.1 ถือว่าเร็วนะครับนี่ซื้อน้อยนะครับลองนึกสภาพคนต่อแถวเยอะๆติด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 เลยฮะ อันนี้คือใช้ได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งใช่ไหมอันนี้เราคิดเองเดี๋ยวผมซื้อมาเลย ซื้อมาลองดูนะครับสำหรับ EasyScan เดี๋ยวผมรอคนมาคิดตังโต๊ะผมดูซิเอาแล้วมาเลยไหมคนนี้รอแป๊บหนึ่งมาไหมครับมาไหมครับนี่คิดเองอันนี้ผมไม่ได้อันนี้คือกดที่สินค้านะนี่ผมมองไปที่อื่นนะไม่ได้กดที่สินค้าเห็นไหมนี่ผมกดคลิกซ้ายค้างนะครับเมื่อกี้เห็นไหม มันก็จะสะดวกขึ้นนะครับคือผมกลัวคลิกซ้ายผมพังไงเวลาเล่นรอตอนเล่นเยอะๆนะครับนี่ได้ยินเสียงพนักงานเราคิดไหมฮะติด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 เห็นไหมอันนี้ก็ติดนะครับถือว่าใช้ได้นะครับประมาณนี้นะฮะ นี่แหละนะครับ mod ทุก mod ที่ผมไม่ลงไปติดหมดนะครับถ้าใครลงตามสังเกตดีๆแล้วก็พยายามนะอันนี้ผมจะบอกทุกคนไว้ด้วยนะครับว่าพยายามอย่าลืมไปเช็ค mod ที่ตัวเองดาวน์โหลดใน Nexus ด้วยนะครับว่ามีการอัปเดตหรือไม่นะครับว่าบางที mod มันจะ error mod ไม่ติดอะไรเงี้ยอาจจะมีการอัปเดตไปแล้วหรือตัวเกมอัปเดตแล้วอาจจะไม่ติดอะไรเงี้ยพยายามไปเช็คบ่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับ mod เจ้าสินค้าไทยนะครับผมตอนนี้ผมกำลังเร่งทำอยู่แล้วก็พยายามจะทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วกันประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวจะเร็วๆนี้จะมาแล้วอันนี้คือเห็นไหมผม texture bug เห็นไหม farmhouse เนี่ย <laughs> คือมันเป็น texture อันเก่าที่ผมกำลังทำกำลังแก้ไขอยู่เห็นไหมมันจะ bug แบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมได้ test โกโก้คันเนี่ยอันนี้มาแล้ว1ตัวนะครับได้แล้วนี่หน้าหลังคือเห็นไหมทำรายละเอียดอาจจะไม่ได้ดูดีมากเท่าไหร่นะครับนะครับต้องปรับภาพสูงเล่นมั้งอันนี้ผมปรับไม่ได้ภาพสูงเล่นนะฮะประมาณนี้นะครับโกโก้คันภาพก็โอเคไม่แตกชัดเจนแต่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วแล้วก็มีหลายๆคนครับถามเข้ามาว่าเอ้ยลงไปแล้วมันไม่ run มัน run แล้วมันเป็นเกมปกติอะไรเงี้ยผมก็ไปหาข้อมูลคร่าวๆมามันอาจจะไม่ได้หาย 100% อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ให้บอกว่าให้อ่านคำแนะนำนะครับอ่านคำแนะนำของ mod ทุก mod นะย้ำว่าทุก mod ที่เราโหลดมาเนี่ยให้อ่านคำแนะนำของเขาว่าเขาให้ทำอย่างไรปฏิบัติยังไงนะครับอะไรประมาณนั้นแล้วก็2ก็คือการใส่ mod เนี่ยถูกโฟลเดอร์หรือไม่นั่นเองนะครับการลง mod ผิดโฟลเดอร์เนี่ยมันก็จะทำให้ไม่ติดได้ลงผิดลงถูกอย่างเงี้ยต้องดูดีๆนะครับอันนี้สำคัญมากลง mod ให้ถูกโฟลเดอร์นั่นเองนะครับ 3 ก็คือการอัปเดต mod แล้วก็อัปเดต mod loader ให้ทันสมัยอยู่เสมอก็คือให้มันล่าสุดอยู่เสมอนั่นเองนะครับ 4 ก็คือพยายามไปสอดส่องว่าแบบมีคนเป็นเหมือนเราไหมใน Nexus Mod อย่างเงี้ยมีใครเขาพิมพ์ในตั้งกระทู้ถามตั้งกระทู้พิมพ์อะไรกันอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ไปดูว่าเผื่ออาจจะมีวิธีแก้ตรงนั้นอะไรแบบนี้นะครับปัญหาก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเจออ่านคอมเมนต์เจอมานะครับแล้วก็มีคนทักมาในเพจมาถามว่า ทำไมจู่ๆกดเข้าคอมแล้วอยู่ดีคอมมันลอยฟ้าเองอะไรอย่างเงี้ยออกไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นเพราะ mod ตัวนี้นะครับก็มีคนทักมาถามในเพจนะครับจริงๆผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้วิธีแก้นะครับตอนนั้นเขาก็เลยบอกว่ามันบั๊กเพราะว่า mod ตัวนี้นั่นเองอ่ะอันนี้คือเขาก็มาบอกว่ามันบั๊กเพราะ mod ตัวนี้พอลบออกแล้วก็เป็นปกติอะไรประมาณนั้นอันนี้ต้องขอบคุณเขาด้วยแล้วกันนะครับที่มาแชร์ว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยผมก็หาสาเหตุไม่ได้เหมือนกันเพราะตอนนั้นผมใช้แล้วมันปกติไงถ้าใครเป็นอยู่ในกรณีเดียวกันคือคอมลอยฟ้าเองนะครับก็ลองลบ mod ตัวนี้ออกนะครับใครที่เคยลงไปแล้วนะโอเคประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อมานะครับหลายๆคนทักมาถามว่าแบบเอ้ยทำไม shelf หายของหายไปบางส่วนบางทีแคชเชียร์หายอะไรหายเลยคือเหมือน save จะพังเพราะว่าเราลง mod ไว้เยอะนะครับพอตัวเกมอัปเดต 0.2 มาเนี่ยเหมือนระบบหลังบ้านเกมอ่ะเขาเปลี่ยนไปใหม่เขาเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยนะครับสำหรับชาว mod อย่างผมอ่ะที่ mod texture ของสินค้าก็ยังโดนเปลี่ยนใหม่นะครับก็ต้องทำใหม่เหมือนกันอันนี้ก็คือเกาหัวแกรกๆเลยนะฮะเหงื่อตกเลยต้องมานั่งทำใหม่หมดโอ้โหท้อเลยนะฮะก็ประมาณนั้นก็พยายามเข้ามาเช็คใน Nexus Mod บ่อยๆนะครับก็วิธีแก้คือของผมคือเล่นใหม่นะแต่ว่าผมยัง backup save ที่ผมเล่นอันเก่าไว้อยู่นะเผื่อแบบว่า mod ไอที่มัน error ไปมันอัปเดตมาอาจจะมีความหวังเล็กๆน้อยๆว่ามันจะกลับมาเล่นได้ <laughs> อะไรอย่างนี้เสียดายร้านเหมือนกันหรือว่าใครมีวิธีแก้มาแชร์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับมาแชร์กันได้มาแชร์กันได้อันนี้พูดดักไว้ก่อนเดี๋ยว <laughs> มีคนไปเล่นใหม่ไว้ก่อนแต่อย่าลืม backup save กันด้วยนะเผื่อมันกลับมาเล่นได้นะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่เคยเป็นมีปัญหาอะไรเงี้ยก็เนี่ยทำตามที่ผมบอกแล้วกันผมก็พยายามไปหาข้อมูลมาจาก ชาวต่างชาติเนี่ยก็พยายามเอามาเขาก็แนะนำมาประมาณนี้นะครับที่ผมไปถามเขามาเขาก็ให้ข้อมูลมาประมาณนี้เนาะก็พยายามไปตรวจเช็คบ่อยๆนะครับอัปเดตบ่อยๆเช็คดูนะครับผมอาจจะไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งเช็คให้ทุกคนได้พร้อมกันหรือว่าแบบอะไรเงี้ยคือใครที่ผมตอบในเพจหรือไม่ได้ตอบในเพจหรือว่าคอมเมนต์อะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าบางทีผมอาจจะไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นโอเคครับผมก็หวังว่าทุกคนจะลง mod ได้แล้วก็เล่นได้อย่างสนุกสนานนะครับก็ขอบคุณทุกคนแหละครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับบ๊ายบายครับ